สวัสดีครับ เบิ่งเสี่ยอุ้มใส่เบ็ดครับ พี่น้อง เหยื่อหยังอุ้ม ฮะ เหยื่อหยัง โอ้ มันกินอยู่ติ กินกี่ปม หึ โอ้ย สร้างว่าเลย เห็นแต่เขาใส่เหยื่อขี้หลีดพุ่น ใส่เหยื่อเท่ากี่ปมมันเป็นได้บัดทีนี้ บ่พลาดบ่ มีพลาด มันคือหกแต่อุ้ม มันคือหกแต่พี่น้อง
นี่ครับปลา
ปลาหลายเติบอยู่นี่ เอ้า ผักอีหยังมาแต่ไสอีกนี่ คือว่ามีแต่ไอ้บัวโป่ง บัวโป่งบัดใบตายได้วะเนี่ย
บ่ตาย มาเด้อมื้อนี้พี่น้อง เบ็ดปลาคอ
โอ้ อุ้ม อุ้ม ปลาบ้านไหม โอ้ มีระวังเด้อ ปลาสวบดิ ปลาสวบหำเด้ มีจักตัวละ
7-8 ตัว
7-8 ตัว
เลี้ยนหลังอ่ะ
หืม
เลี้ยนหลังอ่ะ
เลี้ยนหลัง <laughs> เลี้ยนหลังเล่นวะ
เลี้ยนหลังเลย
โอ้โห คือที่คักแต่เนาะเนาะไว้เนาะ เบ็ดเบอร์ใดล่ะเบ็ด
เบอร์ 11
เบอร์ 11ไปทางไหนหรอเนี่ย ไปทางคุณตี ไปเบิ่งตามไปเบิ่งครับไปว่าได้ น้ำไหล โอ้นี่ครับสวนกล้วยเจโตครับ นี่ครับ มีทั้งกล้วยมีทั้งข้าวโพดครับ บัดที่นี่ ตายยังวะ บ่คือว่าใส่เดียนวะ
อุดบ่ทัน
คุณบ่ทัน โอ้ได้กี่ปูมาใส่อีก
ที่โฟมอีตามาสิ
ฮะ
โฟมตาสงมาตาสงไปขุด
ไป ส่งไปขุด ขุดมาไว้เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
ขุดมาสิใส่เบ็ด
นี่งานว่าแม่นขุดมาไว้แต่ป่นติ <laughs> ลอยมาใส่เวียดบ่แม่นท่าเด้ <laughs> มันคือหงายท้องโอ้
ตาย
วิเอามันงุ่มนี่แม่นล่ะเนาะ
อ๋อนี่มันก็ดิน
มันบ่ มันต้องเห็นหน้าท้องมันสิขาวๆนี่มาสวบกับหลุดตัว
จักหลังแล้ววะ 3 4 5 6 7 7หลัง
เจ็ดหลัง ขี้โปมเบิดพอดี
รอส้มเลย
น้องบ่ข้ามไปทางนี้ติ
บ่
<laughs>
โอ้
เจ็ด เอ้ยอันเพิ่นเอามาปลูกหม้องใดอีกคือยังมาไปมาเรื่อยๆแท้
สวนกล้วย100 ไร่
ไร่ๆนี่นี่ ปลูกกล้วยไร่
ผมตีหาแสน มาปลูกกล้วยซ้ำ
ปลูกกล้วยซ้ำติ เป็นแต่พี่น้อง
สวนกล้วยยาย
เออสวน เครื่องบักฮุ่ง โอ
สวนกล้วย้ยายก็มีบักทั่วบักบวบ
อืม อืม
มีบักเขีย
อืม
สวนกล้วยยายสมอน กับป่าสง
สวนกล้วยยายสมอนป่าสงอันทั้งหลาย
ห้างหยังเจ้าวะ
ฮะ
ห้างหยัง
แห่ตัวนั้นน่ะ
เหี้ยติ
โอ้ย
เกี่ยวตะไคร้พี่น้องตะไคร้งามงาม
แต่ว่ากันพ่อขายดอกติ
บัว ที่บักม่วง บักม่วงนี่สิเก็บไปขายตลาดสี่มุมเมือง
เอาคลิปนี้ซ้ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำๆเลยนะครับเด้อ
ฝากเสียอุ่มนี่เลย